สสส ร่วมกับภาคีเครือข่ายและสมาคมวิชาชีพต่างๆ จัดงาน Healthy Organization Day สองพันยี่สิบห้า เพื่อสร้างพื้นฐานสุขภาวะและเชิดชูองค์กรต้นแบบ โดยมุ่งส่งเสริมพฤติกรรมสุขภาพของคนวัยทำงาน จากการสำรวจพบว่าคนวัยทำงานกว่า สามสิบ ล้านคน มีความเสี่ยงสูงต่อโรคที่ไม่ติดต่อ และโรคอ้วนถึงร้อยละ สี่สิบห้า เนื่องจากวิถีชีวิตและการทำงานที่ไม่เอื้อต่อสุขภาวะ การมอบรางวัล Healthy Organization Award สองพันยี่สิบห้า ให้แก่องค์กรต้นแบบสุขภาพดี มีหน่วยงานผ่านการพิจารณารับรางวัล ยี่สิบสอง องค์กร เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนความรู้และต่อยอดความสำเร็จ ในการส่งเสริมกิจกรรมทางกายและการบริโภคอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ซึ่งเป็นการยกระดับองค์กรไทย สู่พื้นที่สุขภาวะ องค์กรที่มีผลงานโดดเด่นในปีนี้ได้แก่ โรงพยาบาลกรุงเทพสำนักงานใหญ่ โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ การไฟฟ้านครหลวง คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา บริษัทธนากรผลิตภัณฑ์น้ำมันพืชจำกัด และธนาคารเกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน เพื่อเป็นต้นแบบขยายผลสู่องค์กรอื่นๆ
ครับอย่างที่เราทราบครับสถานการณ์ปัจจุบันของการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนไทยนะครับโรค NCD เนี่ยกำลังพุ่งขึ้นนะฮะในสถิติที่สูงมากนะครับซึ่งก็เป็นโรคที่เราคุ้นๆกันทั้งนั้นนะครับไม่ว่าเบาหวานความดันไขมันมะเร็งนะครับโรคปอดโรคหัวใจเหล่านี้นะซึ่งมาจากพฤติกรรมสุขภาพนะฮะถ้าเราลองวิเคราะห์ดู ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยพบว่ายี่สิบแปด แปด ชั่วโมงเนี่ยอยู่ในสถานที่ทำงานนะฮะไว้ทำงานเองเนี่ยเราเจ็บป่วยจากกระบวนการทำงานนะฮะซึ่งอาจจะรับทานอาหารนะฮะที่ไม่ดีต่อสุขภาพการนั่งนานๆนะครับนะฮะการอยู่ใน working environment ที่อาจจะไม่ค่อยได้เอื้อต่อการมีสุขภาพดีนักนะฮะนี่เป็นจุดมุ่งหมายที่เราจะต้องเข้ามาร่วมกันนะฮะกับ สถานประกอบการในการที่จะแก้ปัญหานี้นะครับมันสามารถที่จะวินวินได้ก็คือว่า คนทำงานสุขภาพดีด้วยผลงานหรือว่า productivity ของการทำงานในสถานประกอบการนี้ก็ดีด้วยนะครับและและในตัวสถานประกอบการเองเนี่ยก็สามารถมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบที่จะเอื้อให้สุขภาพดีต่างๆนะครับเราก็เลยมีการพัฒนา นะฮะ วิธีทำงานเนาะนะครับและให้เป็นคำแนะนำออกมาเรียกว่า Healthy Organization นะฮะเรามีทั้งการอบรมนะครับมีทั้งการออกคู่มือนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการประกวดคัดเลือกให้องค์กรที่ได้ผ่านเกณฑ์เนี่ยนะครับมารับรางวัลนะเพื่อที่จะเป็น แรงบันดาลใจให้องค์กรอื่นนะครับเราไม่สามารถทำได้ทุกองค์กรแต่ว่าเราสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ต่างๆเข้าไปแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจนะครับให้ องค์กรเนี่ยกลับมาพัฒนาปรับตัวนะซึ่งมีกระบวนการหลายเรื่องนะที่ต้องฟันฝ่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกนโยบายเองนะครับการปรับเปลี่ยน สิ่งแวดล้อมทางกายภาพการสร้างมาตรฐานการทำงานใหม่อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งพวกนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่เครือข่ายคนไทยไร้พุงนะฮะแล้วก็ ราชวิทยาลัยอายุรแพทย์เนี่ยได้ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับรายละเอียดเราให้อาจารย์หมอเพชรได้ได้ช่วยตอบนะครับก็คือมากกว่าสองร้อยองค์กรเดี๋ยวรายละเอียดนี้ให้อาจารย์หมอเพชรนะครับ
ครับจริง
อาจารย์เชิญครับ
มีตั้งแต่รุ่นก่อน
เดี๋ยวใกล้ๆไมค์นะครับ
รุ่นก่อนนั้นประมาณสามร้อยองค์กรแต่ว่ารุ่นหลังเนี่ยเราทำเข้มข้นขึ้นเราอบรมผู้นำสุขภาพตอนนี้มีมากกว่าสามร้อยท่านแล้วแล้วองค์กรที่เข้ามาร่วมเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยแปดองค์กร ทำมาประมาณสิบสามรุ่นนะครับตอนรุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดก็คือสิบสามรุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยผลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะคนที่เข้ามาอบรมแต่ว่าเขาจะไปขยายผลในองค์กรของเขาด้วยทำให้สมาชิกในองค์กรดีขึ้นก็ต้องเรียนว่าเป็นที่พึงพอใจเป็นอย่างมากจากที่เราให้เขาไปทำงานเสร็จแล้วเนี่ยเขาทำเพื่อองค์กรเขาขณะเดียวกันเนี่ยเราดูผลการดำเนินการของเขาด้วยจากที่เห็นวันนี้เนี่ยแทบทุกองค์กรที่เข้ามาร่วมเนี่ยจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งได้รับรางวัลดีเด่นในด้านต่างๆ
ก็เราสนับสนุนทุนนะคะในเรื่องของการดำเนินการที่ส่งเสริมเรื่องของสุขภาวะนะคะทั้งในระบบองค์กรแล้วก็ใน setting ต่างๆแล้วในทุกกลุ่มวัยนะคะอย่างที่อาจารย์อาจารย์เพชรบอกเราเนี่ยส่งเสริมสุขภาวะในองค์กรคือการมีหลักสูตรผู้นำสุขภาพนะคะในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็ไปทำความร่วมมือกับสถาบันวิชาการนะคะเพื่อทำในเรื่องของการออกแบบสภาพพื้นที่สิ่งแวดล้อมให้เอื้อต่อการมีสุขภาวะซึ่งก็เราก็จะผนวกในสิ่งต่างๆเหล่านี้รวมทั้งในเรื่องของการให้ความรู้ Health Literacy ในเรื่องของอาหารแล้วก็การมีกิจกรรมทางกายรวมทั้งสาเหตุหรือปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรค เอ็น ซี ดี นะคะซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นจุดเน้นของสสสในเรื่องของการ ในเรื่องของการลงทุนเพื่อทำให้ทุกคนบนผืนแผ่นดินไทยมีสุขภาวะที่ดีเราทำทั้ง เจ็ดบวกหนึ่งก็คือปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดนะคะรวมทั้งสภาพแวดล้อมด้วยหรือภาวะเรื่องของ พี เอ็ม ซึ่งปัจจุบันหรือเราก็สนับสนุนในเรื่องของพรบสะอาดสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่สสสได้ได้ให้ความสำคัญและตระหนักถึงความจำเป็นที่จะต้องมารณรงค์ให้ความรู้รวมทั้งการหนุนเสริมหรือผลักดันให้องค์กรต่างๆเนี่ยสามารถเข้าถึงองค์ความรู้แล้วก็สามารถนำเอาองค์ความรู้ที่มีอยู่ไปปฏิบัติจริงแล้วก็ให้เข้าถึงประชากรคนไทยในทุกกลุ่มวัยและก็ทุก ทุก sector ต่างๆนะคะในองค์กรใน ในโรงเรียนในโรงพยาบาลสิ่งต่างๆเหล่านี้เราทำหมดรวมทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็อย่างที่ท่านเห็นมีทั้ง หน่วยงานที่มานำเสนอก็มีทั้งรัฐวิสาหกิจหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานภาคเอกชนบริษัทต่างๆซึ่งเราก็พยายามที่จะ ดำเนินการให้ครอบคลุมทุกกลุ่มอย่างที่เรียนค่ะเราเราไม่ได้ปิดกั้นนะคะว่าแล้วก็ให้เขายื่นความจำนงหรือความต้องการเข้ามาแล้วเสนอเข้ามาเราก็จะสนับสนุนทุนให้เขาลงไปดำเนินการแต่เราก็มีการพิจารณาในส่วนของภาคีที่ที่เข้ามาร่วมโครงการคือต้องมีประสบการณ์ต้องมีความเข้าใจในงานแล้วก็สามารถดำเนินการแล้วได้ผลเป็นรูปธรรมอย่างที่หมอเพชรได้เรียนว่า โครงการนี้ทำมาสิบสามรุ่นแล้วในแต่ละรุ่นเราก็จะมีการประเมินแล้วก็จะมานำเสนอผลงานว่าก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไรแล้วก็มีการมอบรางวัลซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นกระบวนการขั้นตอนของสสสที่ทำอยู่ค่ะ
ก็คือจากที่เราทำเรื่อง Healthy Organization มาเนี่ยมันจะมีองค์ประกอบสำคัญสำคัญเรื่องของโรงอาหารหรืออาหารที่ดีต่อสุขภาพ เรื่องของพื้นที่ที่ดีต่อสุขภาพหรือทำให้คนออกกำลังกายมากขึ้น หรือแม้กระทั่งการจัดประชุมที่ดีต่อสุขภาพ สิ่งเหล่านี้ที่เราทำมาในกระบวนการอบรมของเราเนี่ยแล้วก็องค์กรต่างๆเนี่ยเอาไปใช้มันเกิดขึ้นภายในองค์กรของเขา แต่พอมาถึงจุดหนึ่งพอออกนอกองค์กรปุ๊บเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะไม่เจอ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความร่วมมือออกไปนอกคำว่า Healthy Organization เกิดเป็นคำว่า Healthy Organization Plus ทีนี้ plus หรือบวกเนี่ยเราบวกอะไรบ้าง หน่วยงานแรกที่เราไปบวก บวกอันนี้ไม่ใช่ทะเลาะนะครับ <laughs> ไปบวกเพื่อการสร้างสรรค์ ก็คือ ที เซ พี หรือสสปน เป็นองค์กรที่ส่งเสริมการจัดประชุมและจัดนิทรรศการของประเทศไทย เพื่อทำให้เวนูต่างๆ หรือว่าสถานที่จัดประชุมเนี่ยจัดพื้นที่เพื่อสุขภาพเวลาประชุม หรือมีกิจกรรมเพื่อสุขภาพในการประชุม หรือแม้กระทั่งจัดอาหารเบรกอาหารว่าง เป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ อันนี้เป็นอันที่หนึ่งแล้วเราบวกกับสสปนหรือ ที เซ พี นะครับ รวมทั้งโรงแรมต่างๆด้วยซึ่งเป็นสถานที่ประชุม เวลาองค์กรต่างๆออกไปประชุม เมื่อไปที่โรงแรมต่างๆเนี่ยก็จะมีกระบวนการพัฒนาแพ็กเกจขึ้นมาเพื่อส่งเสริมสุขภาพ คนที่ไปร่วมประชุม หรือแม้กระทั่งไปจัดกิจกรรม ภายนอกสถานที่ต่างๆในต่างจังหวัดนะครับ อันที่สองที่เราบวกหรือ plus เข้าไปเนี่ยเราเน้นเรื่องอาหาร ตอนนี้คนในองค์กรรู้หลักวิธีการรับประทาน สองหนึ่งหนึ่ง แล้ว แต่ทำยังไงเมื่อเขาออกไปนอกองค์กร ไปตามร้านอาหาร ไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเขาจะได้รับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เช่นนี้ด้วย เราก็มีความร่วมมือกับสมาคมโภชนาการแห่งประเทศไทย สมาคมนักกำหนดอาหารแห่งประเทศไทย กรมควบคุมโรค กรมอนามัย และที่สำคัญก็คือสมาสมาคมเชฟประเทศไทย คือ keyword ก็คือว่าเรามักจะได้ยินว่าอาหารสุขภาพเนี่ยมันเป็นอาหารที่รสชาติไม่ค่อยดี ไม่ค่อยอร่อย ไม่ค่อยน่ารับประทาน เพราะฉะนั้นสมาคมเชฟเขาก็แนะนำว่ามันควรจะเป็นอาหารอร่อยที่ดีต่อสุขภาพ นั้นนั้นจะมีกระบวนการคิดสูตรอาหารที่เราเรียกว่าอาหารสยามไดเอท อันนี้เป็นคำสำคัญมากเลย คือเราพยายามสร้างอาหารที่ มี อาองค์ประกอบหรือส่วนประกอบในพื้นถิ่น อาศัยภูมิภูมิปัญญาของพื้นที่ แล้วสามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมได้กับประชาชนหรือคนผู้บริโภคที่มีความต้องการหรือความชอบแตกต่างกัน และสุดท้ายเนี่ยทำให้เมตาบอลิกเขาดีด้วย หรือการเผาผลาญพลังงานในร่างกายเขาดี เบาหวานไม่ขึ้น น้ำตาลไม่ขึ้น ความดันไม่ขึ้น ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าสยามไดเอท ตัว S เนี่ยคือ sustainable ตัว I ก็คือ individualized หรือว่าเหมาะสมกับแต่ละบุคคล ตัว A ก็คือ authentic local ก็คือใช้ภูมิปัญญาไทย และตัวสุดท้ายตัว M ก็คือ metabolic balance หรือความสมดุลทางด้าน metabolism ของร่างกาย อันนี้ก็คือที่มาที่ไปของสยามไดเอทซึ่งเราจะประกวดกันในอนาคตด้วย อันนี้คือ plus ตัวที่สอง และ plus ตัวที่สามที่เรากำลังจะทำในปีนี้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ plus เรื่องสถานที่ ทุกครั้งที่เราไปออกกำลังกาย หรือว่าองค์กรต่างๆ ปรับพื้นที่การออกกำลังกายเนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะขาดความรู้ทางด้านศิลปะหรือความงาม หรือภูมิสถาปัตย์เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปบวกกับฟอรัมของ Healthy Space Forum ซึ่งเขามีประสบการณ์ทางด้านการออกแบบพื้นที่เพื่อสุขภาพเนี่ยประมาณ สิบ ปี นั้นเราก็เลยไป plus กับเขาว่าความต้องการของพื้นที่ขององค์กรที่ต้องการทำให้พนักงานหรือคนในองค์กร สามารถออกกำลังกายได้ง่าย แล้วก็ออกกำลังกายอย่างมีความสุขด้วย แถมมีความรู้ในขณะที่เขาเดินผ่านบริเวณนั้น หรือออกกำลังกายไปด้วย เราก็เลยต้องเชิญเขาเข้ามาในฐานะผู้ที่มีความรู้ทางด้านศาสตร์และศิลป์ในด้านของการจัดพื้นที่ ก็เลยกลายเป็น plus อันที่สามก็คือ plus healthy space ครับ โครงการนี้จะเป็นความร่วมมือ เราใช้คำว่าเป็น co co co-creation คือคิดร่วมกัน อย่างเราในฐานะของเครือข่ายคนไทยไร้พุงหรือสมาคมวิชาชีพเนี่ยมีความรู้ทางวิชาการ รู้ว่าโรคอะไรควรจะออกกำลังกายแบบไหนมากน้อยแค่ไหนอย่างไร ควรจะออกกำลังกายด้วยท่าทางลักษณะอย่างไร ขณะเดียวกันเนี่ย อองค์กรเขาก็มีพื้นที่เขาอยู่ ทีนี้เขาก็อยากได้คำตอบแล้วว่า แล้วเราจะปรับพื้นที่อย่างไร ให้มันดูไม่ระเกะระกะไม่รก แล้วก็ดูแล้วเป็นที่เจริญเจริญหูเจริญตา คนอยากไปออกกำลังกายด้วย แล้วก็ออกกำลังกายมีความสุข นั้นโครงการจึงเป็น co-creation ระหว่างเครือข่ายคนไทยไร้พุง ระหว่าง Healthy Space Forum แล้วก็องค์กรที่มีความสนใจ ซึ่งเดี๋ยวอีกไม่นานเราจะประกาศอองค์กรเข้าร่วมโครงการ องค์กรไหนสนใจมีพื้นที่แต่นึกไม่ออกว่าจะทำอะไรต่อไป เรามาทำ Healthy Active Meeting Healthy Space กันครับ